ในข้อ สิบแปด ครับจำนวน A ถูกเขียนมาในรูปมูลฐานครับ รูปมูลฐานคือเลขยกกำลังคูณกันโดยตัวฐานเป็นจำนวนเฉพาะ รู้สังเกตตัวฐานครับ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด เห็นป่ะ ตัวฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เออเลขยกกำลังคูณกันโดยมีตัวฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ก็ถามว่าจำนวน A เนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวน ตัวประกอบทั้งหมดเลยครับ วิธีคิดจำนวนตัวประกอบทั้งหมดนะครับจำนวนตปกคือตัวประกอบนะจำนวนตัวประกอบทั้งหมด ให้ลูกเอากำลังไปบวกด้วยหนึ่งแล้วคูณกันนะครับ เอากำลังบวกหนึ่งแล้วคูณกันสองมันยกกำลังหกสองยกกำลังหกลูกเอาหกบวกหนึ่งสามมันยกกำลังสองลูกเอาสองบวกหนึ่งตัวห้าที่ลูกไม่เห็นว่ามันเขียนที่ลูกไม่เห็นว่ามันเขียนกำลังไว้มันหมายถึงมีห้าอยู่หนึ่งตัวก็คือห้ากำลังหนึ่งตรงเนี้ยลูกต้องไม่ตกส่วนมากเวลาลูกเผลอนะพอลูกไม่เห็นมันเขียนกำลังอ่ะลูกก็ข้ามมันไปเลยอย่างเงี้ยพอลูกข้ามมันไปเลยลูกก็จะไม่ได้คูณมันเลยใช่ป่ะแต่ถ้าลูกไม่ได้ข้ามมันลูกรู้ว่าอ๋อไอ้ห้าที่ไม่เขียนกำลังหมายถึงกำลังหนึ่งลูกจะเอาหนึ่งไปบวกหนึ่งเนี่ยตกลงมันคือการคูณด้วยสองไปแล้วนะลูกงั้นค่าย่อมค่ามันย่อมไม่เท่าไม่เท่ากันแน่ๆเห็นไหมครับเออตรงเนี้ยรู้ต้องรู้เองนะเจ็ดกำลังเป็นสามงั้นลูกเอากำลังไปบวกหนึ่งก็สามบวกหนึ่งสิบเอ็ดกำลังเป็นสองเอาสองไปบวกหนึ่งเจ็ดคูณสามคูณสองคูณสี่คูณสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่โอเคยี่สิบเอ็ดคูณสิบสองได้สองห้าสองคูณอีกสองห้าร้อยสี่โอเคห้าร้อยสี่ เขียนมาเท่านี้มีตัวประกอบอยู่ตั้งห้าร้อยสี่จำนวน ในห้าร้อยสี่จำนวนบางจำนวนก็เป็น ตัวประกอบเฉพาะบางจำนวนก็ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ ครับ ในข้อสิบเก้า ถามหาว่ามีตัวประกอบเฉพาะกี่ตัว จำนวนเดียวกันเลยนะครับ จำนวนเดียวกันเลยนะครับ ข้อนี้ถามหาจำนวนตัวประกอบทั้งหมดข้อนี้ถามหาจำนวนตัวประกอบเฉพาะ เออ ถามหาจำนวนตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวประกอบเฉพาะเนี่ย ดูได้จาก ตัวประกอบเฉพาะ ดูได้จากตัวฐานครับ เมื่อลูกมองไปที่ตัวฐาน ลูกก็จะเจอสอง สามห้าเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็มีห้าตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้น จำนวนตัวประกอบเฉพาะ ก็จะมีอยู่ห้าจำนวน จากทั้งหมดห้าร้อยสี่จำนวน บางจำนวนเป็นตัวประกอบเฉพาะ บางจำนวนก็ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ตอนนี้เราพบว่าที่เป็นเฉพาะมีอยู่ห้าจำนวน งั้นพวกที่เหลือที่ไม่เป็นเฉพาะ ก็เอาจำนวนตัวประกอบทั้งหมดลบจำนวนตัวประกอบเฉพาะ เนี่ยดูอย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมลูก งงไหมครับ เออเหมือนกับลูกรู้จำนวนนักเรียนทั้งหมด ลูกรู้จำนวนนักเรียนชายลูกสามารถหาจำนวนนักเรียนหญิงได้โดยการเอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดลบจำนวนนักเรียนชายก็จะได้จำนวนนักเรียนหญิงแบบนั้นแหละครับคล้ายๆกัน นะ อ่ะ เพราะนั้นตอนนี้ ห้าจำนวน ในข้อยี่สิบ จำนวน A ก็ยังเหมือนเดิม ข้อนี้ถามหาจำนวนตัวประกอบที่ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ จำนวนตัวประกอบ ที่ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะครับ ไม่เป็นเห็นปะไม่เป็น ดังนั้นมันก็จะเอาจำนวนตัวประกอบทั้งหมดลบจำนวนตัวประกอบเฉพาะ เอาจำนวนตัวประกอบทั้งหมด ลบจำนวนตัวประกอบเฉพาะ จะเห็นว่าถ้าคำถามเป็นแบบนี้ ลูกต้องคิดทั้งแบบข้อสิบแปดข้อสิบเก้ามาหมดแล้ว เห็นไหมครับ จำนวนตัวประกอบทั้งหมดคือห้าร้อยสี่จำนวน จำนวนตัวประกอบเฉพาะ มีอยู่ห้าจำนวน งั้นพวกที่ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะก็เลยมีอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจำนวน ลูกสามารถเจอได้ทั้งสามคำถามเลยลูก สิ่งที่ครูบอกลูกไม่ได้คือลูกจะเจอคำถามไหน เออแต่เจอได้ทั้งสามทั้งสามอันเลย คราวนี้ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดมันแค่เปลี่ยนไปใช้คำอีกคำหนึ่ง เปลี่ยนไปใช้ประโยคอีกประโยคหนึ่ง แต่ลูกลองตีความดีๆอ่านแล้วตีความดีๆลูกก็จะเข้าใจมันได้ มันกำหนดจำนวน m มา ในรูปมูลฐาน มันถามว่ามีจำนวนนับกี่จำนวนที่หาร m ลงตัว ถ้ามันจะหาร m ลงตัวได้ มันก็ต้องเป็นตัวประกอบของ m ครับ มันถามว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน ก็แปลว่ามันถามว่า m เนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวนนั่นเอง ฟังอีกทีนะ การที่มันจะหาร m ลงตัวได้ มันต้องเป็นตัวประกอบของ m ซะก่อน โอเคไหมครับ จะหาร m ลงตัว จำนวนที่จะหาร m ลงตัว ก็คือตัวประกอบของ m นั่นเอง ข้อนี้จึงเป็นการถามหา ว่าตัวประกอบของ m มีทั้งหมดกี่จำนวนครับ ข้อนี้ ถามหาว่า ตัวประกอบ ของ m ที่เป็นจำนวนนับ มีทั้งหมดกี่จำนวน แค่เขาไม่ได้พูดมาตรงๆว่า เออกำหนด m มาให้แล้วถามว่า m มีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวน มันแค่ใช้ประโยคอีกประโยคหนึ่งแค่นั้นเอง ที่เราต้องอ่านและตีความหน่อย นะจะหาร m ลงตัวได้ มันก็ต้องเป็นตัวประกอบของ m นะครับ ดังนั้นจำนวนตัวประกอบของ m จำนวนตัวประกอบ ทั้งหมด ก็จะเท่ากับเอากำลังไปบวกหนึ่งแล้วคูณกัน ห้าบวกหนึ่ง คูณกับสองบวกหนึ่ง คูณกับหนึ่งบวกหนึ่ง คูณกับสองบวกหนึ่ง หก สาม สอง สาม ก็หนึ่งร้อยแปดจำนวน ข้อนี้ก็ตอบร้อยแปดจำนวน ลูกก็เจอได้เหมือนกันครับ คำถามที่ไม่ถามตรงๆแต่ใช้อีกประโยคนึง แล้วเราต้องตีความมา ห้ามาจากกำลังของสามครับ สองมาจากกำลังของเจ็ด หนึ่งมาจากกำลังของสิบเอ็ด สองมาจากกำลังของสิบสาม เอากำลังไปบวกหนึ่งแล้วคูณกัน ครับ อันนี้ลูกก็เจอมาแล้วในข้อนี้เนี่ยครับ ตอนคิดจำนวนตัวประกอบทั้งหมด